สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดียามมืดครับผม
เลือด
นะครับคืนวันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พี่น้อง นะครับสวัสดีเจลอตเตอรี่
สวัสดีค่ะ
อ่านะครับท่านผู้ชม
เกียบบ่ได้กิน
หมอกำลัง หมอกำลังฟดพี่น้อง
ค่ะ
หมอกำลังเดือด
ออมออม
เฮ็ดยังไงเจ
ออมค่ะ
ออม วันนี้ได้อ่าสันคอหมูนะครับไม่ไม่เจออมใส่ผัก
ค่ะนิ่มๆค่ะ
นะครับต้นหอมผักชีนะครับใบแมงลักผักอีตูท่านผู้ชม
ค่ะ
แอบ อีหยังคือขาวจากภาคละเจ้เนี่ย
หม้อข้าวความ
พี่น้อง
ลืม
จับภาพให้ เอฟ ซี บอท่านพี่น้องเอ้ย
โอ้ ความ
วังแรงเจลอตเตอรี่หนึ่งเข่า
จักเปล่าหยังกระดอกกระเดีย
จังไหนหลุดมหนึ่ง
ความบับเลย
มอเขาความปุ๊บ หวด
ความบับ
หวด พี่น้องหวดกำลังใส่ข้าวสารกำลังจะดึง
มึงเนี่ย
เห็นแต่ความบับเอาเรื่องเจเป็นยังเราสั้น อันนี้พี่น้องอันนี้มันเดียง
หม้อเขา
นี่แล้วเราใส่อันนี้มันเดียง
โอ้ยกะจังว่าโอ
อ่าบ่าวเฒ่าก็เลยบอกเจว่าเป็นยัง
้ย ไปหุงข้าว
เดี๋ยวบ่าวเฒ่าไปหุงข้าวพี่น้อง
มึงเนี่ยแต่เนี้ยตัวเจ้าของ
เออ นะครับ เราข่างเราข่างหมอพี่น้องบัดมัน
มันเดียง
มัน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 เดียงมันเดียงหรือมันพลิกพี่น้อง
ปกติกับข้าวเหนียว
เออนี่เห็นว่าพี่น้อง
โอ้ยแต่เนี้ยตัวเจ้าของ
เออหมอเขาหมอเขา กำลังจะหนึ่งเขาเลยพี่น้อง มันความ
กลัวกับห้างเสียบัดนี้
เออบาดฝนตกพี่น้องฝนตกสองสามมือมันนี่ฝนตกสู้มือ้
โอ ย
เออ
ออม
แกงอ้อมมาเจ๊
สิไทยพักเลยได้เบาเถา
เออเอาใส่ผักเจ๊ ครับพอกันทุกคำทุกแรงนะพี่น้องเด้อ
ค่ะกินออม
นะพอกันนี่แหละขั้วบ้านๆขั้วหมอลงปงเปงขั้วบ้านเจลอตเตอรี่พี่น้องขั้วบ้านเฮานะครับบรรยากาศย่ำคำย่ำมือที่เก่านะครับ นี่ แกงอ้อม
แม่น
อ่า กินกับข้าวเจ้าแหละพี่น้องวันนี้
แต่เนี้ยตัวเจ้าของ
<laughs> เพราะว่าบ่าวเฒ่าไปหุงข้าวแล้วก็เลยว่าเจ๊บ่เป็นหยังครับดอกเดี๋ยวหุงข้าวเอา
แม่น ค่ะ
นะครับ อ่ามันเกิดขึ้นได้พี่น้องนะครับผม
แล้วแก้กับซอกคือกัน
มันเอียงได้ยินแต่เสียง
วับรถเนาะ
บวบหลดพี่น้องเอาเดี๋ยวมาเอา หมอหนึ่งหวดเข่าเจคือพริกไอ้ลงสะดอก
มึงเนี่ย โอ้
เอามีเมนูอย่างอีกเลยเจเนี่ย
เอาเจ๊สิพัด พัดหน่อไม้กินตามฤดูกาล
อ๋อ ผัดหน่อไม้พี่น้อง
หน่อไม้หน่อไม้ต้มสด
หน่อไม้นางดินบ่
หน่อไม้นางดิน
แต่ก็ใส่ยังไงนะ
ใส่วุ้นเส้น
ใส่วุ้นเส้นใส่ไข่
ใส่ไข่ใส่อันนี้ค่ะ
โอ้เห็ดได้สุอยางพี่น้อง
เฮ็ดเฮ็ดเสริมเฮ็ดเสริม
เมนูผัดเมนูทอดเมนูแกงได้ทุกอย่าง <laughs>
ไว้จังว่าเจ๊เสียใจเล่นเนี่ย
เสียใจยังไงเจ๊
เอานี่เดียว
อ๋อเขาหมอเขาความ
ปกติจะบ่มีเมนูนั่น
อ่าปกติจะบ่มีเมนูผัด
แม่น
เพราะว่ากินกับข้าวเหนียว
ค่ะ
บาดนี้บ่าวเฒ่าเลยไปหุงข้าวเจ้าเจเลย
เฮ็ดเสริม
เพิ่มเมนูเสริมมา
โอ้ยเสียดายเลย
ผัดหน่อไม้พี่น้อง
จะจักเฝ้าอีหยังได้เบาเท่า
หน่อไม้นั่งดินเจแล้วต้มไว้แล้วผัดใส่ไข่ใส่หมูใส่
ค่ะ ค่ะ
วุ้นเส้น
ค่ะ
เอานะครับพี่น้องไทยบรรยากาศให้ได้เบิ่งจักหน่อยสู่คำสู่แรงสู่มือได้พี่น้องเด้อพอกันนะครับไทยได้พอเวลาจักหน่อยสุกแล้วพ่อเจ
สุกแล้ว
ปาดพี่น้องสุกแล้วหอมหอมพี่น้อง
อันนี้
ออม ออมหมูพี่น้องใส่ผักเอาเจ๊ตักให้
นี่ความอีกแล้ว
เออความอีกซะอืม
ไม่ได้กินเลยล่ะ
นี่พี่น้องออมหมู อ่าเอาเจ๊แล้วก็จะผัด
ผัดแป๊บนึง
ผัดต่ออืม
ผัดต่อ
นี่เจเราผัดหน่อไม้ท่านผู้ชม ผัดหน่อไม้ใส่หมู
ค่ะ
ใส่ไข่ นะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วเห็ดเมนูเสริมท่านผู้ชม ใส่วุ้นเส้น ใส่ไปได้เจใส่อีกได้เจ
มากปะ
เออแมน วุ้นเส้นอะไรใส่รสอ่า
ไปหมดเลยนะ
นะครับ ผักจะใส่ที่หลังหมดเจต้นหอม ต้นหอมเจแล้วจะใส่ที่หลัง
มากสุกปะไปที่หลังก็ได้
เอาปรุงรสตามใจชอบป่ะเจ
ค่ะ
ท่านผู้ชมขั้นตอนสุดท้ายนะครับ
ใส่หอมก่อนค่ะ
ใส่ต้นหอม
หอมหอมนิดนึง
เอาคนให้เอฟ ซี บ้างนะเจ
ค่ะ
เอานะครับท่านผู้ชม นี่ครับ จังไปชมไปฟังน้ำกันได้พี่น้องเด้อครับ สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่า Channel คืนวันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อย หกสิบแปด นะครับ จะพา เอฟ ซี พาท่านผู้ชมครับ มารับชมนะครับ ปู่เฝ้าไร่ นะครับ เข้าสองงวดติดท่านผู้ชม งวดเก้าสองนี่เก้าสองตรงๆนะครับแล้วก็งวดที่ผ่านมานะครับปู่ให้ หกสี่เจ็ดนะครับปูตัดให้แค่สี่เจ็ด นะครับถ้าเขาตัดหกสี่สี่หกก็ถือว่าเขา นะครับอ่า ปูให้ต้องงวดแล้วพี่น้องนะครับงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับไม่ให้ปูเน้นย้ำให้โค้งสุดท้าย ไก่เข้ามาแล้วนะครับผม ตอนนี้นะครับเวลา จะสาม ประมาณ สองทุ่มครึ่งพี่น้องนะครับใกล้จะสามทุ่มใกล้จะสามทุ่มแล้ว นะครับแอบคลิปนี้นะครับบ่าวเท่าจะลงให้เช้าวันที่สิบสี่กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดให้พี่น้องเด้อมาชมมาฟังน้ำกันนะครับ กราบนมัสการครับปู
อ่าขอเจริญพรเบาเบา
สาธุครับผม ฝนตกบ่ปูทั้งผุนเป็นจังได
ตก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 ข้างพร้อมเบาเท่า
อ่าตกดีขึ้นกันเนาะปูเนาะ
งาน
ครับ ใกล้มือเขามาแล้วปูนะครับ
ว่าไป
ครับ
อ่าเหลืออีกว่านาทีวันแล้วก็
ก็ ครับจะ อ่าขึ้นนี้นะครับก็เลยจะให้ปูเน้นให้ปูย้ำให้ เอฟ ซี นะครับปูเป็นจังไดฝันดีอีกบ่หรือจังได
ก็ฝันกับฝันว่ามีคนเอาสิ่งของมาถวายให้หลายแล้วเต็มห้องเลยครับ
โอ้
อ้าว
ฝันว่าคนเอาสิ่งของมาถวายให้
ฝันจังซี่ก็เขา แมน
ครับปูอืม ปูคิดว่าจังไดครับฝันแบบนี้
ฝัน ฝันคิดว่าจังซี่กับฝันว่าจังซี่ก็เคยจังซี่เนาะมันก็เข้าแล้วล่ะ
เขาแล้วมาปู
อ่าเข้าแล้ว
อ่า ที่ปูลงให้ปูว่าเขาแล้ว
แมนแมน
อ่า
มันบ่ฝันไปจังอื่นแมนมีแต่ฝันว่ามีคนเอาสิ่งของใหม่มันก็แมนตอนตัว
โอ้
เข้าแล้วนะ
อ่าเขาแล้วถูกแล้วท่านผู้ชม อ่า เอาย้ำให้ เอฟ ซี ในปูที่ปูลงให้ตั้งแต่ตองวด
อ่าก็ คือยังอัน หกสามศูนย์น่ะล่ะล่างกัน หนึ่งห้าห้าหนึ่งน่ะล่ะกลับตัวพร้อมหนึ่งห้าหนึ่งเพราะว่าเขาบอกว่ากลับพร้อมอย่างนี้นะ
ครับ อ่า
ห้าหนึ่ง
ชุด ชุดสามตัวที่ปูให้ตัวไหนกับปู
มีหกสามศูนย์แล้วก็ตัวชอบแล้วก็เจ็ดศูนย์แปดเท่านั้นล่ะ
อ่านะครับหกสามศูนย์นี่
คือ นี่ละ
ปูฝันมายังกับปู
ก็ฝันว่าแต่พูดอะไรแต่อยู่พูดอะไรกันฝันว่า มาล่างพอมาห้องบอก
ครับ
มาที่ว่าตายไปแล้วล่ะ
อ่า
ห้องบอกว่าหกสามศูนย์
ครับ มาล่างพอนี่เพิ่นอายุจักปี
มาล่างพออายุห้าสิบหกปี
ปู ห้าสิบหกปีได้พี่น้องเด้อนะครับที่ปูให้ต้องวด
เอ่ออายุห้าสิบหกปีอายุนั่น
ห้าสิบหก
ห้าสิบหกปี
อ่า ปูฝัน ปูฝันว่าพอปูที่เสียชีวิตคือ อ่าทั้งบ้านเขาเจอมาล่างพี่น้องนะครับผม
แม่มาล่าง
อ่ามาล่างพอนะครับ อ่าก็เลยถามให้ เอฟ ซี นำเพราะว่าเดี๋ยว เอฟ ซี จะถามมาพอปูอายุเท่าไหร่ห้าสิบหก
เออ ห้าสิบหกปี
อ่า เพิ่นมาห้องบอกเลยบอกปูหกสามศูนย์นี่
แม่นห้องบอกเลยล่ะ
อ่า
แต่ว่าอายุนั่นก็ห้าสิบหกปี
อ่า
แต่คิดว่าพ่อกับว่าท่านว่าจะไปไว้ปานนั้นดอกแค่ห้าสิบหกนึง
ครับ แต่ตอนเพิ่นอยู่เพิ่นก็เป็นเซียนที่กันแมันบ่ปู
เชื่อน เลขที่กันนะเล่าก็ได้
เป๊ะคือกันแม่นคือกัน
ว่าเป็นผู้นึงนี่ล่ะ
อ่า เอาพี่น้องนะครับปูก็ย้ำให้หกสามศูนย์นะครับที่ปูลงให้ ตองวด
จังไดเบาเท่า จังไดเบาเท่าก็ได้มาหาที่ละอยู่ที่ละท่าหลวงที่ละน้องเป้าที่ละงวดที่มันนี่
<laughs> ครับ สองตัวนะครับสองตัวที่ปูเห็นตัดให้ก็คือสามศูนย์
เออสามศูนย์
หก หกสาม แล้วก็หกศูนย์
หกสามสามหกเนี่ย
อ่าแล้วก็หกศูนย์นะปูเนาะ
แมน
ครับ แล้วก็อีกชุดหนึ่งพี่น้องปูชอบตัวไหนปูเลขชอบ
เจ็ดศูนย์แปด
เลขชอบปูเจ็ดศูนย์แปดตัดให้สองตัวตัวไหนกับปู
แมน กับศูนย์แปดแปดศูนย์เหรอ
ศูนย์แปดแปดศูนย์นะครับอันนี้คือเลขชอบพี่น้อง ปูว่าเลขชอบให้อีกชุดหนึ่ง
เลขสด
หาล่างล่างตัวไหนปู
ห้าหนึ่ง
หาหนึ่ง
แต่ว่าเขาบอกว่ากลับด้วยว่ากัน
อันนี้อันนี้มาบอกอีกคือกันมันมาปู
ผู้เฒ่าผู้เฒ่าดำปึ๊ดแบบไงอันงวดก้อนเล็กน้อยอันนี้งวดผู้เฒ่าเล็กน้อยมาบอกมาตัวขี่ตัวดูซื้อว่ากัน
ผู้เฒ่า อ่า อ่า
อันนี้พ่อใหญ่บ่ได้ตัวเด้อว่ากัน
อ่า
อ่า ว่าพอดีเบ้าเฒ่าโทรมา
ครับ
พอดีเลยนะ
ไอ้ไอ้ล่างนี่พี่น้องปูว่าฝันว่าเป็นผู้เฒ่าผู้มึงไงตัวสีตัวดำ
ดำปึ๊ดแบบไงแต่มันผู้บนนะ
นะครับมาว่า ครับปูว่าพุ่มอยู่วัดอ่าในความฝันเนี่ยเพิ่นมาเด็กน้อยนะงวดที่แล้ว อันนี้กับปู
มันมาตัวมันมาตัวอ่ามันมาตัวกินขนมน้ำปูที่ซื้อว่าซั่น
อ่า อ่าไอ้งวดนี้บดงวดนี้เพิ่นว่างในบัตรเนี่ย
ว่าที่พ่อใหญ่บ่ได้ตัวเด้อว่าซั่น
อ่า
อ้าวพ่อใหญ่บ่เคยตัวเด้อว่าซั่น
บอกตัวใดล่ะปู
อ่าหนึ่ง
ห้าหนึ่งหนึ่งห้า
แล้วเอ่อก่อนสิไปก็คือว่ากลับน้ำแน่ล่ะเด้อว่าซั่นว่าตอนนี้
ล่างมันโนปู
ล่างล่างล่าง
อ่าเอา นะครับแล้วก็ปูฝันยำว่าได้สิ่งคนเอาสิ่งเอาของมาให้ปูเลยมั่นใจว่าเขาแล้ว นะครับอ่ะเอานะครับมาเบิ่งมาชมน้ำกันนะครับท่านผู้ชม
อ่า
ท่านผู้ชมอันนี้งวดที่ผ่านมานะครับงวดเก้าสองปูให้หกเก้าสองนะครับตัดให้เก้าสองเม็ดเดียวมาตรงๆงวดที่ผ่านมาหกสี่เจ็ดปูตัดให้คู่เดียวคือเก่าคือสี่เจ็ดแต่ว่าปูว่าผู้ใดมักหกเจ็ดหกสี่ตัดเอานะครับถ้าตัดก็จะมาสี่หกหกสี่ท่านผู้ชมก็ถือว่าเขาสองงวดแล้ว นะครับเอานะครับปูย้ำนะครับบ่ได้เปลี่ยนแปลงได้พี่น้องเด้อ นะครับปูให้ตองงวดก็คือ หกสามศูนย์ นะครับปู่เฝ้าไร่ครับสิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเป็นแนวทางในพี่น้องเด้อถามักถ้าชอบถูกใจตรงใจจังไปหาหยิบจับลอตเตอรี่นะครับปูให้มาหกสามศูนย์นะครับสามศูนย์ หกสาม หกศูนย์ นะครับชุดนี้ปูว่าตัดให้นำนะครับแล้วก็ชุดที่ปูชอบปูว่าฝากไว้น้ำแน่ ปูชอบเจ็ดศูนย์แปดนะผู้ใดมักชุดนี้ก็ตัดเอาปูตัดให้แต่ศูนย์แปดล่างนะครับ พุ่มนะครับ ผู้เฒ่า นะครับตัวสีดำ นะครับมาบอกหาหนึ่งหนึ่งหาอันนี้ล่างเม็ดเดียวนะปู่เฝ้าไร่นะครับท่านผู้ชม ปูว่าจะลืมตัวชอบนี่ก็อย่าอย่าลืมมาปู
เออตัวสอบก็จะลืม
เจ็ดศูนย์แปดนี่มาปู
งานเจ็ดศูนย์แปด
แต่ว่าฐานเน้นเกิดขึ้นเน้นชุดหกสามศูนย์
งานกันเด่นเด่นหกสามศูนย์
หกสามศูนย์กับ หาหนึ่งหนึ่งหาชุดนี้บ่าวเฒ่าก็เลยตัดให้พี่น้อง สามศูนย์ หกสาม หกศูนย์ตัดให้น้ำปูว่าตัดให้น้ำเนาะปูเนาะ
แมนเลย
เพราะว่างวดที่แล้วหกสี่เจ็ดบ่ได้ตัดหกสี่ให้เห็นบ่พี่น้องมาหกสี่สี่หก อ่างวดนี้ปูเลยว่าเอาตัดให้ เอฟ ซี เพิ่นน้ำแน่ นะครับบ่หลายคู่ดอกถ้าเน้นก็คือสามศูนย์ นะครับแคปหน้าจอท่านผู้ชมนะครับผม ฝันว่าได้สิ่งได้ของนี่คือเขาแล้วถูกแล้วมาปู
แม่นแม่นแม่นกันฝันจังซี่คือยัง
อืม
เข้าแล้วล่ะ
อ่า เอานะครับท่านผู้ชม ปูก็ว่า อ่าฝันดีฝันย่ำฝันแบบนี้เขาแล้วถูกแล้วปูว่าฝันว่าคนเอาสิ่งเอาของมาถวายเต็มเลยบ่ปู
เต็มห้องเลยยังว่า
อ่า เอานะพี่น้องเนาะหาได้โชคน้ำปูนะครับท่านผู้ชมหกสามศูนย์นะครับ แล้วก็สามศูนย์ หกสาม หกศูนย์ตัดให้ปูเน้นสามศูนย์ นะครับตัวที่ชอบนะครับเจ็ดศูนย์แปด ศูนย์แปดผู้ใดจะมักเจ็ดศูนย์ เจ็ดแปดตัดเอา ล่างเม็ดเดียวห้าหนึ่งหนึ่งห้า อ่าท่านผู้ชม เอาบ่าวเฒ่ารบกวนซ้ำนี่แหละครับปู
โดยโดย
ครับสาธุครับกราบขอบคุณขอบคุณปูครับผม
ขอเจริญพรบ่าวเฒ่า
ครับสาธุกราบนมัสการครับปูสาธุ อ่ะเอานะครับท่านผู้ชม สายด่วนโค้งสุดท้ายน้องพี่น้องนะครับ ปู่เฝ้าไร่นะครับ ย้ำให้ เอฟ ซี เพราะว่านะครับปูกะ ให้บ่าวเฒ่าลงให้ตั้งแต่ตองวดนะพี่น้องเนาะให้ตั้งแต่ตองวดนะครับก็มาย้ำ เอฟ ซี โค้งสุดท้าย นะครับหามาคาชอบด้วยพี่น้องเด้อหาได้ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ นะครับ บ่าวเฒ่ากราบขอบคุณขอบคุณนะครับปู่เฝ้าไร่ นะครับขอบ ขอบคุณขอบคุณทุกเสี้ยนทุกอาจารย์ทุกปูนะครับที่เป็นให้แนวทางมานะครับ เป็นแนวทาง เลขคำนวณนะครับ เลขถูกเลขฝันแน่นะพี่น้องเนาะ เป็นแนวทางหามาค่าชอบถูกใจตรงใจ จังไปหาหยิบจับลอตเตอรี่นะครับบ่มักบ่ชอบกับเบิ่งไว้ก่อนนะปูก็ถือว่าแม่นอยู่ครับท่านผู้ชมปู่เฝ้าไร่ นะครับงวดเก้าสองปูให้หกเก้าสองตัดให้เก้าสองเม็ดเดียว นะครับงวดที่ผ่านมาหกสี่เจ็ดปูตัดให้ที่สี่เจ็ด นะครับปูก็ย้ำมาถามมาหกสี่สี่หกหกเจ็ดเจ็ดหกตัดเอา นะครับมาสี่หกนะครับท่านผู้ชม งวดนี้นะครับปูก็เลยให้เบาเถาตัดให้น้ำหกสามศูนย์ สามศูนย์ หกสามหกศูนย์นะครับตัวที่ชอบเจ็ดศูนย์แปด ศูนย์แปดล่างห้าหนึ่งหนึ่งห้า เอานะครับบ่าวเฒ่าขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านครับขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่พี่ป้าน้าอาสุขุสุคนนะครับขอให้ทุกท่านนะผมสุขภาพแข็งแรงนะครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่และก็ทุกทุกท่านครับอายุมั่นขวัญยืนให้โชคให้หมานให้เฮงให้ร่ำให้รวยพอกันคลิปหน้าครับแอดมินบ่าวเฒ่าสวัสดีครับ